สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโซเชียลจับผิดหนุ่มศรรามติ๊กบิ๊กบราเธอร์สวีททะเลด้วยกันจากกรณีดราม่าประกาศหย่าขาดของหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์และอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่เริ่มต้นเมื่อพระเอกหนุ่มได้ออกมาโพสต์ข้อความทำนองว่าตนและติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้หย่าขาดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วการติดตามทวงหนี้หรือธุรกรรมการเงินทั้งหมดให้ไปตามกับเจ้าตัวเองล่าสุดชาวโซเชียลตาดีจับผิดหนุ่มศรรามติ๊กบิ๊กบราเธอร์สอแว return สัมพันธ์สวีททะเลด้วยกันโดยชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นสาวติ๊กว่าเหมือนเขาไปเที่ยวกับลูกและศรรามสี่วันที่แล้วศรรามกับลูกก็อยู่พัทยาอีกด้วย ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ